สวัสดีครับผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับมาอีกแล้วนะครับวัยรุ่นพิมพ์นิยมเลยนะครับวัยรุ่น push start นะครับคันนี้นะครับเรียกว่าสวยไม่แพ้คันก่อนๆที่เคยเอามาขายนะครับแต่ว่าตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหมดเกลี้ยงหมดแล้วนะครับเลยจับมาได้ถึง2คันด้วยกันนะครับขออนุญาตคันนี้เป็นคันแรกก่อนเลยคันนี้มันคือ BMW F30 ครับ 320D ครับตัวรถปี 2015 นะครับแต่งองค์ทรงเครื่องมาเรียบร้อยแล้วของแต่งที่เห็นอยู่ทั้งหมดคือของใหม่นะครับที่ร้าน AB เนี่ยเป็นคนใส่ให้ใหม่หมดทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อไปคุณก็ได้ใช้ของใหม่แบบนี้เลยนะครับด้วยราคาเพียง1 ล้านกับ 90,000 บาทเท่านั้นนะครับน่าสนใจมากๆนะครับตามไปดูรายละเอียดตัวรถกันครับ ข้างๆผมนะครับมันคือเจ้า BMW นะครับ 320D นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะรหัส F30 นะครับรถปี 2015 นะครับภายนอกนะครับสีดำเดิม Black Sapphire Metallic ของ BMW นะครับก็เดิมๆเลยนะครับตัว รถเนี่ยพร้อมใช้มากแล้วก็ตัวชุดแต่งต่างๆเนี่ยเป็นของใหม่เลยตัวไฟหน้าของเขานะครับโคมไฟเนี่ยไม่มีรอยถลอกหรือว่าเป็นรอยต่างๆเลยนะครับตัวโคมไฟเนี่ยสวยมากนะครับใสมากเลยนะครับเป็นไฟแบบ bi-xenon เรียบร้อยแล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light สไตล์ BMW นะครับจากโรงงานนะครับมาแบบนี้เลยนะครับตัว grille หน้านะครับตัว grille หน้าเป็นแบบดำเงานะครับสองฝั่งเลยนะครับมีตัว3สีนะครับบ่งบอกว่าตัวนี้เป็นชุดแต่งแบบ M Sport เรียบร้อยนะครับตัวกันชนหน้านะครับก็เป็นสไตล์ M นะ M Performance นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าเนี่ย4จุดด้วยกันนะครับรังผึ้งต่างๆด้านล่างนะครับก็สวยงามนะครับไม่มีรอยแตกรอยฉีกหักรอยขาดเลยนะครับรอยชำรุดก็ไม่มีนะครับด้านล่างก็จะมีในส่วนของ fog lamp นะครับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับซ้ายและขวานะครับโลโก้ BM ก็ฝังอยู่ตรงกระโปรงหน้าตรงนี้นะครับรถสวยจริงๆนะครับไม่รู้จะติอะไรตามไปดูทางด้านข้างครับมาถึงทางด้านข้างของตัวรถนะครับก็ไปที่ตัวล้อแม็กก่อนเลยนะครับล้อแม็กคันนี้เปลี่ยนใหม่อย่างที่ผมบอกนะครับได้ล้อแม็กตัวใหม่มาเลยนะครับล้อแม็กเนี่ยขอบ 18 รัดด้วยยางปี 21 นะครับก็คือยางใหม่แม็กใหม่นะครับตัวคาลิเปอร์ก็ทำสีมาเป็นสีแดงนะครับทำให้รถเนี่ยดูดีแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นน่าขับขี่มากวัยรุ่นเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับแก้มข้างของเขามี plate บอกว่าคันนี้เป็นตัว Sport Line นะครับเพราะฉะนั้นตัว Sport Line เนี่ยจะแตกต่างจากตัว Luxury Line เล็กน้อยเท่านั้นแต่ว่าภายในเนี่ยเห็นชัดเจนมากๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวฝังอยู่ในตัวนะไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นแบบลักษณะไฟ LED นะครับก็ปรับไฟฟ้าได้สามารถพับเก็บได้หมดทุกอย่างนะครับขอบกระจกต่างๆนะครับเป็นสีดำล้อไปกับตัวรถเลยนะครับทำให้รถเนี่ย ใครที่ชอบดำนะครับชอบรถแบบดำๆมืดๆนะครับว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับซื้อไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับขี่ใช้ได้เลยนะครับตัวยางก็ใช้ได้ยาวนะครับแล้วก็สภาพรถต่างๆเนี่ยดูว่าดีมากๆเลยนะครับตัวมือจับของเขานะครับคันนี้เป็นแบบ Smart Entry นะครับสามารถแตะเพื่อล็อกนะครับแล้วก็สอดเพื่อปลดล็อกได้นะครับตรงนี้มีมาให้ครบหมดแล้วในเจ้า BM F30 คันนี้ตามไปดูอีกนิดครับเดี๋ยวไปดูทางด้านหลังของเจ้า F30 คันนี้ตามไปดูครับมาดูทางด้านท้ายของเจ้า F30 คันนี้นะครับมุมกว้างๆเลยนะครับก็ด้านบนเนี่ยเป็นส่วนของ shark fin นะครับสัญญาณรับวิทยุต่างๆนะครับอยู่ตรงกลางสัญลักษณ์ 320D โลโก้ BMW อยู่ครบหมดทุกอย่างโคมไฟท้ายเป็นแบบ 2 ก้อนซ้ายและขวานะครับตัวโคมเนี่ยไม่มีรอยบิ่นเลยนะครับรอยน้ำเข้าน้ำซึมนะครับแมลงเข้าทุกอย่างไม่มีเลยนะครับเป็นแบบไฟ LED 2 เส้นแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวเป็นแบบไฟหลอดนะครับทุกอย่างไฟระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบเลยกันชนท้ายนะครับก็เป็นกันชนท้ายแบบ M นะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้ถึง 4 จุดด้วยกัน diffuser ด้านล่างนะครับเป็นแบบดำด้านนะครับตัดกับตัวรถที่เป็นแบบดำเงา metallic นะครับแล้วก็มีไฟทับทิม 2 ฝั่งพร้อมปลายท่อคู่นะครับเป็น Akrapovic นะครับบอกเลยว่าลงตัวมากๆไม่ต้องไปเสียเวลาทำแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเปิดขึ้นมานะครับฝาท้ายของเขานะครับคันนี้นะครับฝาท้ายมาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด First Aid Kit นะครับจากโรงงานนะครับคันนี้มาให้ครบเลยจะมีในส่วนของนะครับนี่หนังสือคู่มือนะครับยังอยู่ในซองอยู่เลยนะครับก็จาก BMW ด้วยนะมาให้ครบเลยนะครับ ลักษณะของห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากไปนะเพราะว่าเป็นซีรีส์3นะครับแต่ว่าก็สามารถจุของได้จำนวนหนึ่งพอสมควรเลยนะพออยู่แล้วนะครับรถเนี่ยเป็นซีดาน4ประตูเพราะฉะนั้นของของทุกคนใน4คนที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้ด้านหลังเนี่ยพอเลยนะครับด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับหลุมการเก็บของสิ่งมีค่าต่างๆเรียกว่าตัวรถเนี่ยสวยมากนะครับโครงสร้างรับประกันอยู่แล้วนะครับไม่มีชนไม่มีโดนแน่นอนเครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงนะครับอยู่ในตรงนี้เลยนะครับไม่เคยเอาแกะออกมาใช้เลยนะที่เดิมของมันเลยนะครับตัวโช้คฝากระโปรงท้ายนะครับเด้งๆเลยนะครับไม่มีล้าไม่มีออดก็รถพร้อมใช้จริงๆนะครับสวยจริงๆสำหรับสีดำแบบนี้นะครับตามไปดูข้างในว่ารถสีดำข้างในเป็นสีอะไรตามไปดูครับ เข้ามาถึงภายในตัวรถแล้วนะครับคันนี้โอ้โหดำทั้งภายนอกและดำทั้งภายในผมบอกเลยนะครับลักษณะกุญแจเป็นแบบ Smart Entry แบบนี้นะครับไม่ต้องเสียบนะครับวางไว้ได้เลยแล้วกด Push Start เรียบร้อยนะครับภายในของเขาเป็นลักษณะสีดำตัดสีแดงนะครับก็ให้อารมณ์สปอร์ตสุดๆเลยสุดขีดเลยนะครับมาจากตัวแผงประตูก่อนเลยตัวแผงประตูเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ตัวลักษณะที่เป็นหนังแท้จากโรงงานนะครับเดินด้ายสีแดงนะครับเดิน stitching สีแดงตรงนี้นะครับไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับกระจกนะครับทั้ง4บานแบบออโต้รวมถึงคันนี้มี ในส่วนของม่านหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยนะซีรีส์3คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มพับกระจกต่างๆ ใช้งานได้ครบนะแล้วก็ปุ่มบังคับกระจกมองข้างเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ตัวเบาะของเขาเองนะครับเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับยกเว้นหัวหมอนนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพนักพิงนะครับสามารถปรับได้หมดทุกอย่าง เบาะรองนั่งปรับได้นะครับไม่มีปัญหาเลยขึ้นลงหน้าหลังขึ้นลงได้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ memory บันทึกตำแหน่งของตัวเบาะเนี่ย2จุดด้วยกัน ระบบไฟหน้าเป็นแบบระบบไฟหน้าออโต้แล้วนะครับสามารถนะครับเปิดปิดได้เรียบร้อยนะฮะรวมถึงตัว fog lamp นะครับไฟหน้าไฟหลังนะตัวไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับแล้วก็ตัวเร่งไฟนะเบาไฟส่วนของไฟหน้าปัดก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยพวงมาลัยของเจ้า F30 คันนี้นะครับ F30 คันนี้เป็นพวงมาลัยแบบเปาใหญ่ ด้านซ้ายเนี่ยในส่วนของ Multi Function ในส่วนของ Cruise Control ล็อกความเร็วได้ ด้านขวาก็เปลี่ยนโหมดได้ต่างๆ มัลติมีเดียเพิ่มเสียงลดเสียงทุกอย่าง เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ รับสายวางสายทุกอย่างใช้งานได้หมดเลยนะครับ พวงมาลัยอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นแบบปรับสลักแบบนี้นะครับ เข้าออก4ทิศทางได้ที่ได้ตำแหน่งแล้วที่ถนัดก็กดล็อกไปอย่างนี้ ไม่มีความเสียหายแน่นอนนะครับ ใช้ง่ายๆ ใช้ยาวๆเลยนะครับ ก้านด้านซ้ายก้านไฟเลี้ยวนะครับ ด้านขวาก็ในส่วนของการปัดน้ำฝน มีปัดน้ำฝนแบบออโต้ให้เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็ตัว push start ตัวนี้รวมถึงตัวนะครับออโต้นะครับ start stop นะครับสามารถนะครับประหยัดพลังงานได้ด้วย ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างเลยนะ รถเนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อมใช้เลยนะครับ เรียกว่า ภายในเนี่ยสวยนะครับ ภายนอกก็สวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของจอมัลติมีเดียตรงกลางรวมถึงคอนโซลหน้าปัดวิทยุต่างๆ ตามมาดูครับ มาถึงในส่วนของคอนโซลกลางกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าคันนี้เนี่ยภายในเป็นสีดำตัดสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ตัวคอนโซลที่เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ลูกเล่นแบบนี้มาให้ด้วยในส่วนของตัว Sport Line นะตัวจอ iDrive ของเขานะครับคันนี้อย่างที่เห็นอยู่ว่าเป็นแผนที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเล่นไม่ว่าจะเป็นตัว Navigation ต่างๆ Multimedia ต่างๆนะครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น CD DVD Music Collection External Device นะครับ ทุกอย่างได้หมดปรับ sound ไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลมเสียงเบส balance fader ทุกอย่างก็ใช้งานได้เป็นปกติหมดทุกอย่าง รวมถึงวิทยุต่างๆนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับทำงานได้ทุกอย่างเป็นปกติแน่นอนนะครับ ช่องแอร์ด้านหน้ามีทั้งหมด 4 ช่อง ขวาซ้ายอย่างละหนึ่งตรงกลาง 2 ช่อง ล็อกรถปลดล็อกใช้ปุ่มเดียวนะครับ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางตรงนี้เหมือนกัน สามารถนะครับเบาแรงพัดลมได้ซ้ายและขวา และส่วนตรงกลางนี้ในส่วนของความเย็นนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ เอาไว้ตรงกลางแบบนี้ละกัน ด้านล่างในส่วนของคอนโซลวิทยุนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่มตรงนี้หรือว่าในปุ่ม iDrive ต่างๆ ก็แล้วแต่ถนัดละกันนะครับ รวมถึงตัว multifunction จากพวงมาลัยด้วย สามารถปรับได้ 3 ที่เลยละกันนะ ตัวปุ่ม shortcut ต่างๆ ใครเล่นฟังก์ชันไหนบ่อยๆ ก็สามารถสร้าง shortcut ตรงนี้ขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ที่ใส่ CD ทุกอย่างมาครบใช้งานได้เป็นปกติ Air Condition ของเขานะครับเป็นแบบ Air Dual นะครับ Climate นะครับสามารถปรับองศาได้อิสระเลยนะครับไม่ว่าซ้ายขวาจะเป็นองศาไหนแบบไหนก็แล้วแต่นะครับสามารถปรับแตกต่างกันได้หมดนะครับไล่ฝ้าหน้าหลังมาครบนะครับองศาของลมพัดลมแอร์นะครับสามารถปรับได้ขึ้นลงนะครับด้านบนด้านล่างตรงกลางได้หมดยกเว้นเพียงพัดลมแอร์เท่านั้นนะครับความแรงใช้กันเท่ากันหมดซ้ายและขวานะครับไม่สามารถแยกได้นะไม่สามารถแยกได้ใช้เหมือนกันหมดแรงลมนะครับ Max AC ก็มาครบเลยนะครับกด Max AC เข้าไปก็เย็นสุดๆเลยนะครับมาถึงตรงกลางครับตรงกลางตรงนี้นะครับในส่วนของที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับรวมถึงการเก็บของกระจุกกระจิกเหรียญต่างๆนะครับสามารถเก็บได้แล้วก็ที่วางแก้วมีถึง2ช่องด้วยกันนะครับปกติก็จะวางในส่วนของนะครับกุญแจรถเอาไว้ตรงนี้แหละครับมาในส่วนของปุ่ม iDrive ของเขานะครับปุ่ม iDrive ของเขาเนี่ยก็ทำงานนะครับผ่านตัวจอ iDrive สามารถหมุนได้ scroll ขวาซ้ายได้เป็นปกตินะครับเลื่อนได้ซ้ายขวาขึ้นลงได้ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติแล้วก็ตัวปุ่มของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น Media Radio Navi Telephone Navi อย่างนะครับใช้งานได้หมด Back Option ตรงนี้ปุ่มไหนก็ทำงานเป็นปกติหมดทุกอย่างนะฮะแล้วก็สัญลักษณ์ของเขาไม่ลอกไม่ล่อนด้วยนะชัดเจนทุกอย่างเลยตัวเกียร์ของเขาเองนะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ8 Speed ZF นะครับของเจ้า BMW แล้วก็สามารถใช้งานได้รวมถึงมี Steptronic ด้วยปัดซ้ายไปแบบนี้นะครับสามารถ shift up shift down ได้เปลี่ยนเกียร์ได้จากหัวเกียร์ตรงนี้ด้วยเล่นง่ายเข้าใจง่ายมากๆนะครับอยากจะให้ไป D ก็กดไป R ก็ต้องบีบหน่อยแบบนี้นะฮะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคันนี้นะบางคันไม่มีนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับโหมดการขับขี่ของเขาเจ้า 320D คันนี้นะครับมีโหมดขับขี่ด้วยกันถึง 4 โหมดไม่ว่าจะเป็น Eco Pro Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus ก็แล้วแต่ละกันนะครับพฤติกรรมการขับขี่อยากจะมีความสนุกมากๆเร้าใจสุดๆก็ไป Sport Plus เลยหรือว่าถ้าขับในเมืองรถติดๆประหยัดน้ำมันเนี่ยใช้ Eco Pro เป็นตัวช่วยในการประหยัดน้ำมันละกันนะครับปุ่ม Traction Control ป้องกันการลื่นไถลรวมถึงนะครับปุ่ม Park Sensor เวลาอยากจะปิดก็ปิดอยากจะเปิดก็เปิดได้เลยใช้งานได้เป็นปกตินะฮะเบรกมืออยู่ตรงกลางนะครับเข้าใจง่ายเล่นง่ายแล้วก็ถนัดมือซะเหลือเกินนะครับอยู่ตรงนี้ก็ใช้ได้เป็นปกติหมดทุกอย่างนะไฟตรงเบรกมือทุกอย่างก็ติดครบหมดทุกอย่างนะครับเลขไมล์วันนี้นะปัจจุบันที่ผมรีวิวนะครับอยู่ที่ 133,534 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็ลองเปรียบเทียบดูนะรถปี 2015 นะครับผ่านมาประมาณสัก 6-7 ปีแล้วนะครับวิ่ง 130,000 ก็ตกเฉลี่ยอยู่ราวๆนะครับ1ปีไม่ถึง 20,000 โลก็รถสามารถใช้แบบ daily use ได้เลยนะครับดูแลง่ายไม่จุกจิกแน่นอนคร่าวๆนะครับกับออปชันด้านหน้านะครับว่าลักษณะตัวรถเนี่ยมีออปชันไหนฟังก์ชันไหนบ้างแบบไหนบ้างนะครับว่าความสวยงามของเขานะครับเป็นแบบไหนนะครับก็พอจะรู้บ้างแล้วว่าคันนี้เนี่ยเหมาะสมกับคุณหรือเปล่านะครับส่วนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองทดสอบการนั่งด้านหลังดูว่า F30 ถ้าเรานั่งด้านหลังแล้วนะครับจะรู้สึกยังไงบ้างสะดวกสบายขนาดไหนตามไปดูครับ บอกเลยนะครับว่าด้านหลังเนี่ยสภาพเบาะของเขาเนี่ยตึงใหม่มากๆเลยนะครับเดาได้เลยว่าเจ้าของเก่าเนี่ยใช้รถเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ด้านหน้าเป็น เขาเรียกว่าทุกวันอยู่แล้วบ่อยอยู่แล้วแต่ด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่มีใครโดยสารด้านหลังเลยนะครับสภาพเบาะดีมากๆเลยนะครับช่องแอร์ด้านหลังมีถึง2ช่องนะครับซ้ายขวาสามารถปรับแรงพัดลมได้รวมถึงปรับความเย็นได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวแผงประตูของเขานะครับตัวดอกลำโพง1ดอกนะครับมือจับเป็นแบบดำเงานะครับแล้วก็ตัวปุ่มนะครับเปิดกระจกข้างไฟฟ้าตรงนี้ก็ใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างแล้วก็ลักษณะ ไม่ว่าจะเป็นหนังจากโรงงานเดินด้ายแดงล้อกันทั้งคันอยู่แล้วด้านหลังอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของที่เท้าแขนเป็นลักษณะที่เท้าแขนแบบใหญ่เลยเต็มไม้เต็มมือแน่นอนแบ่งกันเท้าแขนได้เลยซ้ายและขวานะครับแล้วก็ในส่วนของช่องในการวางแก้วมีถึง2ช่องด้วยกันพอเพียงนะครับเกี่ยวกับการใช้งานนะครับอเนกประสงค์มากรวมถึงม่านหลังไฟฟ้าอันนี้มีมาให้ครบเลยนะครับต่อเนื่องเลยนะฮะเดี๋ยวสุดท้ายเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์เจ้า F30 คันนี้ตามไปดูครับ สิ่งสุดท้ายที่จะพาทุกคนมาดูไม่ได้เลยนะครับมันคือเจ้าห้องเครื่องของรถทุกคันนะครับจาก AB Premium Motor นะครับอันนี้อย่างที่บอกเป็น 320D เครื่องยนต์ดีเซลนะครับการทำงานเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับนิ่งนะครับเงียบแล้วก็ทำงานเป็นปกตินะครับไม่มีหอบนะครับเดินนิ่งๆเลยนะครับโครงสร้างของเขาไม่ว่าจะเป็นคานหน้าไม่มีรอยเชื่อมรอยตัดต่อเลยนะครับเราคัดสรรมาอย่างดีว่ารถจาก AB Premium ที่เข้ามาเนี่ยต้องเป็นรถที่มีโครงสร้างดีนะครับไม่ชนหนักมานะครับไม่มีการตัดต่อสวมทะเบียนผิดกฎหมายแน่นอนแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เองแห้งๆเลยนะครับการทำงานของเครื่องยนต์อย่างที่ผมบอกว่าดีมากแล้วก็ตัวเกียร์ของเขานะครับบางคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องเกียร์กระตุกหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่าบอกเลยว่าเกียร์เข้า smooth มากแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยแห้งๆทำงานได้ดีไม่มีรอยน้ำมันซึมน้ำมันรั่วเลยท่อยางต่างๆนะครับท่อน้ำต่างๆกระปุกน้ำต่างๆนะครับน้ำยาหล่อเย็นสีฟ้าจาก BM นะครับอยู่ครบการทำงานดีจริงๆแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเครื่องหมายมอกนะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์มอกสติกเกอร์จากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานไม่มีรอยฉีกขาดรอยชำรุดเลยนะครับสภาพผมให้ 100% สติกเกอร์บ่งบอกของสีของเขานะครับ Black Sapphire Metallic ตรงนี้รวมถึงโลโก้ของ BMW ตรงนี้มาครบเลยรอยยาแนวด้านหน้าของเขานะครับทั้งคันฝากระโปรงหน้านะครับเดิมโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยที่เกิดจากการแก้ไขมาหรือว่าการชนมาแล้วมาทำให้มันเหมือนใหม่นะครับคันนี้บอกเลยว่าเดิมโรงงานแน่นอนนะครับก็ใครที่กำลังหา F30 อยู่นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆนะครับมันคือเจ้า BMW F30 320D ครับรถปี 2015 ครับไมเลจ 130,000 กับราคา1 ล้านกับ 90,000 บาทเท่านั้น1,090,000 บาทเท่านั้นนะครับโทรมาเลยนะครับ095 000 5555 095 000 5555 และช่องทางทาง Facebook YouTube นะครับ AB Premium Motor และตอนนี้ทำช่องทางทาง TikTok แล้วนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับใครที่อยากจะมาเยี่ยมเยือนอยู่เส้นกาญจนาภิเษกครับเลยสมาคมชาวปากใต้มาประมาณ1 กิโลเมตรเท่านั้นวันนี้ผมฝากไว้ด้วย กับเจ้า F30 คันนี้นะครับ รถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนใครพลาดไปหลาย ๆ คันของ AB แล้วคันนี้เอามาให้อีกแล้วนะ รีบเข้ามาดูถ้าอยู่ต่างจังหวัดมั่นใจได้เลยว่ารถสวย ผมดูแทนให้เรียบร้อยแล้วโอนจองมาด่วน ๆ เลยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com